สวัสดีครับวันนี้มาพบผมยอดกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผมแล้วก็ทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมน้องดิ้งนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้ซื้อรถอะไรเข้ามา1คัน1รุ่นนะผมมองว่าเป็น rare item อีก1คันนะผมเพราะว่านานๆเจอทีนะผมในรถรุ่นนี้นะแล้วก็เหมือนเดิมครับผมคลิปวิดีโอของผมนะครับผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปคืออยากจะให้ลูกค้านะผมได้ดูตัวรถจริงๆสภาพรถจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะผมไม่มีการใส่สีใส่แสงใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภาพวิดีโอที่ท่านเห็นคือสภาพรถจริงๆนะผมที่เราซื้อเข้ามานะครับอ้อขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับผมที่อยากขายรถแล้วก็โทรหาผม ส่งรูปส่งไลน์มานะผม 099 456 2455 นะผมพอดูรูปแล้วก็คุยราคาเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ไปดูตัวรถจริงๆเฮ้ยสวย รุ่นนี้หายากอยู่ชอบชอบชอบผมก็เลยไปดูรถผมแล้วก็ได้ทำการซื้อจ่ายตังค์รับรถรับเล่มกลับบ้านเรียบร้อยผมไปดูกันผมนี่คือเจ้า BMW นะครับ BMW 630i นะผม 630i นะเป็นตัวซีรีส์6เป็นตัวซีรีส์6แล้วก็เป็นตัวคูเป้นะผมเป็นตัวคูปนะ ผมว่านานๆนะขับรถไปตามท้องถนนนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะผม <laughs> ก็อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดการมาของรถทุกคันหรือว่าวันไหนที่ท่านนึกอยากจะขายรถก็กิ้งกลางกันเข้ามาได้ครับผม inbox กันเข้ามาได้เลยนะผมรับรองว่าขอให้รถท่านสวยนะผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตทุกรถนะผมไม่ว่าจะเป็นกลับสีนะกลับสีเปลี่ยนเครื่องขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะผมรับซื้อเองโดยตรงนะผมลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนนะอ่ะไปดูกันต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะผม หลังคาเป็นหลังคา moonroof นะครับผมเป็นหลังคาแก้ว moonroof นะตัวนี้เป็นหลังคาแก้ว moonroof เครื่อง 3,000 ซีซีนะผม V6 ครับผม V6 มาดูภายในหน่อยมา นี่ภายในนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะภายในนี่คือสภาพเดิมๆนะผมที่เราเพิ่งซื้อเข้ามานะผมให้ดูก่อนแต่ผมว่า ผมน่าจะ ทำความสะอาดแล้วก็ดูแล ให้ได้สวยกว่านี้นะครับ ให้ได้สวยกว่านี้นะแน่นอนแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นตัวที่มันมี4ที่นั่งด้วยผม ผมว่าโอเคนะภายในนี้สวยเนียนกริบเลยนะเนียนกริบเลย แจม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  paddle ชก paddle shift มีครบนะเกียร์มันเกียร์ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ สวยสวยสวยคันนี้สวยใครที่หาอยู่นะอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะผมใครที่ชอบที่ถูกใจก็ผมทักมาโอนเงินจองไว้ก่อนได้ครับผมท่านจะได้สิทธิ์นั้นก่อนเพื่อนนะผมอย่าให้แต่แบบว่าโอ้รู้งี้ซื้อตั้งนานนะผมไม่ทันนะถ้ารู้งี้นะฮะถ้ารู้งี้ไม่ทัน ตัวรถเป็นสีดำนะผมตัวรถเป็นสีดำนะเป็นสีดำนี่ผมชอบมากเลยไฟตรงไฟท้ายเขามันเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นริ้วอ่ะเหมือนหางนกยุงอ่ะไม่รู้ผมว่ามันสวยดีอ่ะ เนียนเนียนเนียนนะผมสวยเลยสวยเลยท่อเป็นท่อคู่นะผมท่อเป็นท่อคู่นะสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นท่อคู่เนาะท่อคู่เครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องเบนซิน เป็นเครื่องเบนซินนี่มาดูไอ้ฝั่งคน นั่งหน่อยดูเบาะหน่อยดูเบาะหน่อยสวยไหม อ่ะคุณดูนะครับผมแล้วก็พื้นพรมข้างล่างครับเป็นกำมะหยี่สีแดงนะไอ้สีน้ำออกน้ำตาลแดงๆอ่ะ ผมว่าโคตรชอบเลยตรงนี้มีที่วางแก้วให้โดยเฉพาะด้วยนะครับผม โอ้เจ๋ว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  นี่เนียนเบาะไฟฟ้านะผมเบาะไฟฟ้า แล้วก็เบาะคนขับมีเมมให้3เมมนะผม3เมมนะ3เมม3เมมสวยอยู่นะผมว่านะนี่เดี๋ยวกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะไปขัดสีหน่อยนะผมให้ผมไปเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับรับรองว่า หล่อครบจบแน่นอนภาษี68เหมือนเดิมขาดไม่ได้ครับผมต้องเต็ม รถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมต้องสไตล์นี้นะผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะโปรเจคเตอร์ มีตัวปัดน้ำฝนตรงนี้ด้วยนะผมแต่ยังไม่ได้ลองนะไม่รู้ใช้ได้ผมรู้ นะ
ยังไม่ได้ลองครับพี่รถมันเพิ่งเข้ามา
ยังไม่ได้ลองเลยนี่นะ เพิ่งเข้ามานะผมเพิ่งเข้ามานะก็เรียนตามตรงผมเรียนตามตรงเป็นสีดำผมว่าก็โอเคนะดูมิติรถก็สวยโดยรวมถือว่าโอเคเลยผมแล้วก็ที่บ้านลูกค้าดิ้งไงรถกี่คัน
โอ้โห โอ้
<laughs> มีแต่ของแร
มีแต่ของหายากนั้นเลย
มีแต่ของหายากนั้นนะผม
ใช่พี่
ถ้ามีโอกาสนะผมเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าพี่เขาเบื่อดีกว่าถ้าพี่เขาเบื่ออยากแบ่งให้ผมเดี๋ยวผม จะไปขอซื้อพี่เขานะครับถ้าได้มาเดี๋ยวผมมารีวิวแน่นอนผมรับประกันว่าท่านไม่เคยเจอที่ไหนแน่นอนรถแต่ละคันนี่ไปเจอนี่โอ้โหเลยดีนะถามดิ้งได้
สุดยอด
สุดนะเนี่ย ผมไปเจอ บอก
rare item เลยอ่ะ
พี่มีรถแบบนี้ด้วยเหรอบอกมีคุณน็อตมีผมซื้อมานานแล้ว
แต่เขาไม่ค่อยออกนะ
ใช่ใช่ไม่ออกงานด้วยไม่ออกงานด้วย
ไม่ค่อยออกสื่อใช่ใช่
ผมบอกเลยมีรถเครื่อง 6,300 6,500 ซีซีผมบอกเลยร้องแน่นอนอ่ะ สุดอ่ะดิ้งไปเจอบอกอุ้ย รถอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหว้าวจริงนะแล้วก็ของตรงของแต่งพี่เขารถที่บ้านแกก็โอ้โหมีแต่แบรนด์เนม
สุดจริงพี่สุดจริงใช่พี่ ใช่
ใช้ได้ใช้ได้ผมบอกเลยว่าพี่คนนี้แน่นอนนะผมแล้วก็ คุยง่ายน่ารักครับผมพี่ก็บอกขายชอบขายนอน แล้ววันที่นัดไปดูให้เราไปดูรถก่อนด้วยตอนแรกวันนี้ปล่อยรถ
ใช่พี่
แล้วแกก็บอกว่ารับรองผมไปขายใครแน่นอนเราก็ตุ้มๆต่อมๆเอ๊ยยังไงนะสุดท้ายขายเราจริง
อ่า ใช่พี่
โอ้โหสุดยอดนะต้องนับถือใจพี่นะผมขอบคุณพี่ครั้งหนึ่งนะผมโอเคฝากไว้ด้วยครับผมใครต้องการขายรถนะผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตรถกลับสีรถเปลี่ยนเครื่องขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะผม 099 456 2455 ของเราสวัสดีครับ